อีหมวยมึงบอกมาเลยมันให้มึงเท่าไหร่เฮียนั่นน่ะ
สองหมื่น
กูให้สามหมื่นมึงแว็กมาด้วยมึงแว็กแว็กแว็กมาด้วย
แว็กมาด้วย
โทษนะฮะ ขอขี่หน่อยได้ไหมครับ
ขี่ยามาฮ่า
ขี่หมวยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหถึงเนื้อถึงตัว
ไปตบอีหมวยมันทำไม
โคตรแมนเลยอ่ะ
เกลียดหน้ามากแมนไหม
ไม่มีใครทำได้อย่างนี้มึงคือหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เฮ้ย
เล่นกล้ามไม่ตบหญิง
ไอ้ลงไอ้นั่นใครวะเพื่อนมึงเหรอ
ไอเนี่ยจะเพื่อนกูหรือจะไม่เพื่อนกูไม่เป็นไรหรอกกูเพื่อนมึงเหรอ
มึงไม่รู้เหรอ
อะไรแจ๊ค
ว่ากูคือใครอ่ะใครวะอ่ะหิ่งห้อย ห้อยพ่อ อะไร กูเนี่ยคือกรรมของมึง
ทำไม
กูจะตามมึงไปทุกที่
เอากูไปไหน
กูก็จะตามไปมึงคือกรรมของกูเข้าใจไหม
หมวยดู โอ้ยกำกำไม่มีทรงเลยอ่ะ ร่วงไปกระทั่งฟุตบาท ลุงเอออันนี้เป็นเพื่อนๆผมมันมามาซื้อรถเอ๊ะคุยกับลุงแกได้แกมาหาตาม
ทักทายได้ใช่ไหม
ทักทายได้ทักทายได้
เฮ้ยเอางี้
เอาไงจ๊ะ
พาไปอาบอบนวดไปป่ะ
อาบอบนวดได้ยินนะเขาพูดพูดกันนะแต่ไม่เคยเห็นก็ไม่กล้าไปด้วย
พาลุงมันเปิดบริสุทธิ์หน่อยเอาไหมเอาหน่อยไหม
ให้เรียกมาสักตัว
เออเดี๋ยวจัดให้แล้ว
เออไอ้นี่เด็กเยอะเด็กเยอะ
ฮัลโหล แม่หมอ รับงานอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่เหรอ
โอ้โหไม่รับแล้วเนาะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนาะรับงานเอ็นหมดเนาะ เอ็น วี เอ็น อะไรเงี้ยเอาหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่รับแล้วเดี๋ยวนี้รวยหัวเลี้ยงมึงเอ้ย
เดี๋ยวกูคุยเอง อีแมมถ้าไอ้เฮียนี่โทรไปไม่ต้องรับสายนะเลิกก็คือเลิกจบปะเออเออเอออยู่กับผัวมึงก็ดีแล้วฮะอะไรนะอ๋อบัตรกะหรี่หมดอายุบัตรกะหรี่หมดอายุ
แม่มานะ โอ้โหเอาเมียตัวเอง
กูไม่เล่นมึงก็เล่น
แล้ว
ไม่รู้จะเล่นอะไรกับมึงแล้วมึงมาทางนี้แล้วไอ้อีแมมเนี่ยไม่ต้องตัดออกอากาศนะ
ฮัลโหลสิริพรเหรอหัวมึงไลฟ์อยู่ปะเนี่ย เออไม่คุยว่ะไม่คุยว่ะอันตรายว่ะสิริพร วางแล้ววางแล้ว วางให้แล้ว
คุยกับเขาก่อนแล้ว
มึง เลือกเล่น
วางแล้ว
เอาคนอื่นที่
เอาทีเด็ดเลยนะเว้ย
เออ
ฮัลโหลอีหมวยเหรอ
ฮัลโหลค่ะพี่
อีหมวยมึงรับงานปะเนี่ย
รับค่ะช่วงนี้ร้อนเงิน
กูให้เงินไม่พอเหรอ
มีคนบอกว่าจะโอนให้แต่ก็ไม่เคยโอนให้
เมื่อเดือนที่แล้วกูโอนเดือนนี้กูยังไม่โอนขอเวลากูหน่อยดิ
อีหมวยเสียงเหี้ยอะไรข้างอ่ะ แม่งเบาๆดิเหี้ยเสียงโคตรแก่เลยอีหมวยมึงบอกมาเลยมันให้มึงเท่าไหร่เหี้ยนั่นน่ะ
สองหมื่น
กูให้สามหมื่นมึงแว็กมาด้วยมึงแว็กแว็กแว็กมาด้วย
แว็กมาด้วย
เซ็ตผม
มึงจะแว็กไปให้มันเลยเหรอไอ้หมวย โทรหากูดิหมวยไม่ว่างด้วย
มึงไม่แว็กเหรอมึงไม่แว็กเหรอ
ไม่ว่าง ไม่ว่างแล้วก็ไม่แว็ก
ชอบชอบ
ไอเวรนี่เล่นเองก็ชอบเอง
แม่งเอ้ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.